แน่แน่ดูดูหูยเข้าดีว่ะแพ้ แน่ว้าวว้าวว้าวแน่แน่แน่หูยเสร็จไหมเสร็จไหมคิวไหมล่ะเรียบร้อยไป ว้าวว้าวดูดูดู กัดก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูโอโชโคจิปืนกรดกันวู้ฮู้ว้าเฮ้ยผมว่าปืนนี้มันน่าจะเข้ากันกับเจ้าโอโชโคจิแล้วก็เจ้าโดรนฮิรุโกะตัวนี้เลยครับผม เพราะว่าเจ้าโดรนตัวนี้ครับผมเวลาเจ้าโอโชโคจิเนี่ย สร้างสถานะกัดกร่อนใส่ศัตรูครับ มันก็จะสามารถกัดกร่อนได้มากขึ้นนี่ดูดิกัดกร่อนเพิ่มขึ้นอีกสองร้อยสี่สิบต่อวินาทีครับผมและไม่เท่านั้นครับ เวลาเรามีสถานะกัดกร่อนใส่ศัตรูเนี่ยความแรงของเราครับผมก็จะเพิ่มขึ้นชั้นละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซ้อนกันได้สามสิบห้าชั้นอ่ะโอ้โห คือค่าไอ้ damage มันจะยิ่งแรงขึ้นค่ากัดกร่อนก็ยิ่งแรงขึ้นครับผม สำหรับปืนที่ใช้นะผมก็จะเป็นเวนอมกับท็อกซิน ตัวเวนอมนะครับผมเป็นจะเป็นตัวพิเศษครับเอลดิดเวนอม damage เนี่ยมันจะดูไม่มากนะห้าร้อยสิบเก้าครับผมแต่ว่าค่ากัดกร่อนเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ต่อวินาทีเอ่อโดนสร้างค่ากัดกร่อนได้มากกว่าตัวปืนอีก <laughs> แต่ว่าท็อกซินครับผมอันนี้คือปืนขนาดเล็กนะ damage อยู่ที่สามร้อยสามสิบเท่านั้นเองและค่ากัดกร่อนครับผมอยู่ที่แปดสิบสามต่อวินาทีอืมแต่ว่ารวมๆกันนะ damage ไอ้ค่ากัดกร่อนของโนโดรนของปืนและโอโชโคจิก็สามารถสร้างค่ากัดกร่อนได้อ้าวสามอย่างนี้มีค่ากัดกร่อนหมดเลย คราวนี้แหละครับผมมันแน่นอนเราต้องไปดูกันครับผมว่าหุ่นโดรนปืนที่มีกัดกร่อนเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมอ่าสำหรับโอโชโคจินะครับอยู่ที่เลเวลหนึ่ง Mark สามเนี่ยเลือดอยู่ที่ สี่แสน กลมๆเลย speed อยู่ที่ห้าสิบไมล์ต่อชั่วโมง โอเคเพื่อนๆไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าโอโชโคจิที่ใช้ปืนกรดโดนกรดมี skill เป็นกรดกัดกร่อนเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมมันจะเล่นดีเหมือนลูกซองเหมือนฉมวกหรือเปล่าวะไปดูกันเลยว้าว เราลองมาเล่นตะลุมบอลกันบ้างดีกว่าครับผม Let's go หวังว่าน้องแพะเราจะ รุ่ง หูนั่นไงงูมาแต่วันเลยเว้ยหุย อ้าวเฮ้ยโดนล็อกด้วยอ่ะ เทียบเลย โอเค แอบก่อนแอบเรียบร้อยเฮ้ยไม่ใช่เราอีกแล้ว ว้าวว้าวว้าว โอ้โหต้องหลบ <laughs> ต่างคนต่างหลบไหมต่างคนต่างหลบเอาไม่อยู่จริงๆเอาไม่อยู่จริงๆเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะมาอีกแล้วเหรอไอ้งูเฮ้ย โอเคตามมาโดนล็อกอีกแล้ว โดนล็อกอีกแล้ว โอ้ยเร็วเร็วเร็วเดิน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 เข้าเดินเข้า โอเคครับผม เฮ้ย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  เฮ้ย assist ไม่เอาดิเอาคิว แน่แน่ดูดูหูเข้าดีป่ะแพ้ แน่ว้าวว้าวว้าวสองหนึ่งเร็ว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 คิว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 ได้คิวทีเถอะนายไม่ได้อีกโอ้โห นี่ไงนี่ไง อะไรวะมันยิงจังอุ้ยเฮ้ย ว้าว โอเคครับ จัดไปจัดไปแพ้สองหนึ่งยิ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 ง โอ้โหเลือดเด้งมาครึ่งหลอดโคตรท้อใจ <laughs> โอ้ตายแล้ว โอ้โห ดีดไปครับ มามาเลื่อนครึ่งหลอดใช่ไหม เสร็จไปเออโอ้โหคือบางทีเฮ้ยมันขึ้น assist มาให้เราแบบดีใจเว้ยสุดท้ายไม่ใช่ ไม่ได้ kill ครับ ดูดิดูดูดูโอ้โห โคตรแรงปะล่ะไอ้ไอ้ไอ้ assist <laughs> โอ้ไม่เอาดิ assist ดิไม่เอา assist ดิเอา kill อะ จะเอา kill อะเน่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 หูยเสร็จไหมเสร็จไหม kill ไหมล่ะเรียบร้อยไป เกือบ เนี่ยแล้วมันขึ้น assist มาให้เราแบบตายใจไว้ว่าเฮ้ยเราได้ kill แต่จริงแล้วมันไม่ใช่ไง โคตรเซ็งเลยเฮ้ยแพ้เหมือนกันเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวเรารอ skill หมดก่อน ไปครับ ล็อกไว้ก่อนเลยครับผม เน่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  อู้ยอย่าบอกนะว่าเด้งมาครึ่งหลอดอีกอะ เฮ้ยเฮ้ยเด้งไงเด้งจริงด้วยเด้งจริงด้วยครับ อ๋อมี reviver เว้ยเอ้ยโอเค เออว่ะเฮ้ยก็เจ๋งดีเนาะ ดีไปก่อนครับดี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 นี่แหละผนังเราหลังหลังเราชนฝาพอดี เสร็จด้วยยานะยานะ โอ้โห assist อีกแล้วไม่เอา assist จะเอา kill ตายแล้วตายแล้วได้แต่ assist เนี่ย โอ้โหแล้วมันจะได้ kill ใครวะเนี่ยเฮ้ย เรียบร้อย assist อีก ไม่เอา assist เดี๋ยวก่อนนะไอเซราฟนะเซราฟนะ โอเคครับ เศษไปเออได้ kill บ้างขอ kill บ้าง ไม่เอา assist ครับผมไม่เอาการช่วยเหลือเพื่อน อยากจะได้ kill เขาบ้าง เนี่ย อุ้ย ดูดูดูอุ้ยเขาปึ๊ดปึ๊ดเลยสองหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยา double kill ไปครับผม แหม แหม ไอเนี่ยไอเนี่ยมันหนีมันหนีมันหนีวงกลมเลยเหรอ เฮ้ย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 ไอตัวอะไรวะ โอเคครับเราไปดีดกันดีกว่า จ่อไว้จ่อไว้นี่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 เฮ้ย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 เรียบร้อย triple kill ไปโอ้โห โอเคโอเคเหนื่อยเลย assist มันขึ้นมาหลอกอ่ะก็คือปืนกดมัน damage มันอาจจะไม่ได้รุนแรงไงมันต้องอาศัยเวลานิดนึง <laughs> มันก็เลย assist assist อยู่นั่นน่ะ อุ้ย แก๊งเรียบร้อย rampage กันไปครับ เดี๋ยวเราเอาตัวเลือดน้อยก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยว่ะไม่ปลอดภัยว่ะ โอเคด้านไงมันมาแล้วเราหลบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้คือไททันเข้าดีนะดูดิ อ่ะแล้วอาเธอร์โคตรเด่นอ่ะโคตรเด่นเป็นสง่า ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยยิงข้างหลังเองดิ assist อีกไม่เอา ไม่เอา assist อยากได้ kill ดีครับดีไปครับดีไปครับดีไปดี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 เรียบร้อยไปเออต้อง kill แบบนี้ดิเสร็จเลยอยู่กลางทางโล่งขนาดนี้โอ้โหเสร็จกลางใน นายแพ้ไอ้ ไอ้กระทิงกระทิงกระทิงไม่นอตเหรอไม่นอต เฮ้ยได้ปะวะ โอเคนะโอเคครับผมลองดูดิลองมาเล่นกับกระทิงหน่อยก็ได้ครับ ฮิวด้วยครับ เฮ้ยเฮ้ยก็เข้าดีว่ะเข้าดีนะ อันแน่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว รอ skill ครับ ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับผม ไปหาคิงกัน แต่อย่าลืมว่ากัดก่อนเราอะทะลุ reflector ของกระทิงนะ ไม่มีผลนะไม่มีผลนะ ดูดิดูดิดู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  โอ้โหกัดก่อนดีว่ะดูดิ เสร็จก่อนไหมอะไม่เสร็จว่ะเฮ้ย โอเคครับตามครับ เสร็จเสร็จเรียบร้อย Titan Slayer ครับผม โอ้เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโห แต่มันมาได้จังหวะมันมาได้จังหวะมันมาได้จังหวะ อือหือ หลบหลบครับหลบครับโอเคเขา reload ใช่ไหมเราหลบด่วนเลยครับ สองแล้วดูเลือดเลือดเหลือแล้วแปดหมื่นเว้ย สามแสนแล้วสามแสนแล้ว เน่เน่เน่อุ้ยยันแม่มาอีก หลบก่อนครับผม เราคอนได้ชูดไปก่อนได้ไหม อันแน่หลบดีครับผม เฮ้ รอ skill ครับ เฮ้ยเฟเรียว่ะเฮ้ยเฟเรียมาว่ะ เฉลี่ยมาก็ขอเท่าหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ฮิวก่อนฮิวก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่ะไม่ได้เลยไม่ได้เลย โอเคถ้างั้นเราต้องมุดแล้วล่ะ สี่สามเฮ้ยเฮ้ยแมงป่องครับ อือหือดีดก่อนเลยครับ กลับไปตายรังนะแมงป่องรีบเฮ้ย assist ไม่เอาจะเอา kill reload ดีแล้วอ่ะ reload ดีแล้วอ่ะฮิวก่อนเลยครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฮิว โอเค มันมาแล้ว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 วิ่งครับหมุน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  อือหือ ได้ไหมได้เรื่องไหมได้เรื่องไหม เฮ้ยไม่ได้เรื่องแล้วไม่ได้เรื่องแล้วสวยแล้วครับ เหลือตัวตัวแล้วครับผม นี่นี่เราก็ล่อนไปล่อนมาครับ มา ดีดมาฮิวอีกทีนึงครับผม โอ้โห อ๋อ โอเคเขา reload ดิเขา reload สิเราหลบก่อนครับ รอ skill ครับผม ว้าวหิวเลือดก่อนอ่าเลือดได้อีกหน่อยเลือดได้หน่อยเฮ้ยหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนเฮ้ย คือ มันขึ้นมาระดับนี้เลยนะ ว้าวว้าวว้าว โอเคเขาถือว่าเขาปืนเขาไกลไงเขาจะมาให้พ้นระยะสามร้อยเว้ยไม่ได้หรอก โอเคครับนี่เลือดแปดแสนอ่ะคิดดูดิ ปืนเราเหลือสามบอกด้วยนะ มาฮิวก่อนเลยครับผม อุ้ย reload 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 เฮ้ยอย่าหนี ยังจะหนีไปไหนอะไรไงอะไรไงมันหนีระยะเกินสามร้อย โอเคตามครับ โอ้ย reload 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 โอเคครับ ซิกแซกไปซิกแซกมาซิกแซกซิกแซกซิกแซกแบบดิจิตอล <laughs> มันโดดครับผม อีกสิบเอ็ดวินาทีครับ ได้คิวปะล่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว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 อือหือ โคตรมันนะเต็มนี้ แพะปืนกรดครับ แรงแรงแต่ว่านะลูชดอมันก็ไททันอึดเกิน ถ้าปืนอื่นอาจจะได้ไปแล้วล่ะ โอ้โห โอเค อือหือ กดไปสิบหกล้านครับผม ว้าวที่สอง สิบสามล้านวู้เฮ้ยสุดยอดละมัน ด้วยจุดสัญญาณครับโอเคครับผม โอโชโกจิครับ เสากลางก่อนเลยปะล่ะ โอเคต้องดีดไปก่อนนะ ใครเข้ามาในวงดีดนะอา ไปหมดแล้วไปหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเอาเสาขึ้นใหม่ นะอย่าไป อู้ดูดูปืนโกรธครับอือหืออาชาสอง นั่นแหละนั่นแหละมามา ว้าวเอาไปไหนหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย กระเด็นไปไหนหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยไอไอมังกรเหรอ โอเคครับ โว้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  วายวาย โอเคเราจะมาเอาเสานี้ ด้วยแพะปืนกดหนึ่งต่อสามครับจะไหวไหมเนี่ย เน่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  โอ้ จัดไปครับผม อย่าเปลี่ยนเป้าดิอย่าเปลี่ยนเป้าดิ เน่ดูปืนกดดิมัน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 อิกนอค่าความต้านทานไงมันก็จัดเต็มได้ตลอดเลยครับผม assist ครับ ฮิวก่อนเลยครับผม อือหือฮิวต่อด้วย มาบินอยู่ก็ไม่รอดเปล่าวะ เรียบร้อยไปครับ ไอ้นี่ก็เพลินเลยนะเพลินเลยนะ ว้าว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 ดูดูลงหวบ ดีต่อครับผม ดีต่อไม่รอแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน เน่เน่ฮิวก่อนเลยครับ กัดก่อนกัดก่อนเรียบร้อยไป เรียบร้อยแรมเพจกันไปครับผมว้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเคลียร์ศูนย์ก่อนเคลียร์ศูนย์ก่อน เฮ้ยเฮ้ยงูมาครับ โอเคเราต้องเก็บ skill ไว้ตอนนี้คือแบบเราใช้ skill พร่ำเพรื่อไม่ได้เว้ย โอ้ยกระเด็นกระเด็นมา ว้าวว้าวว้าวเฮ้ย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 อือหือ โอเคครับ ลิงเหรอลิงเหรอ โว้ จัดไปครับ ดีดครับเฮ้ย อี เอ็ม พี อีก โอ้โห ดีดไปก่อนดีดไปก่อนดีดไปก่อนอาลูชาดอมานี่ครับผม โอเค ว้าวว้ายว้ายช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยแต่ปืนกรดไงปืนกรดไง ดูดิดูดิเข้าดีเข้าดี ต้องถอยก่อนครับผมให้พ้นรัศมียันแม่ก่อน โอเคเพื่อเราจัดการได้แล้วล่ะโอ้โหเต็มเลยว่ะงั้นเราลุยครับ Nether ครับ ปืนกดเล็กน้อยปืนกดเล็กน้อยถึงปานกลางไอ้หมอ โอ้โหลูชดอยตัวหนึ่ง โว้ เสร็จกันเสร็จกันเยอะจัดนะเฮ้ยเฮ้ยเยอะไปแล้ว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  skill มา skill มา โอเคครับผมมาดูดิปืนกรดกับลูชดอเนี่ยมันจะไม่ไหวนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ว้าว โอ้ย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  หูยันม่วงยันแม่เต็มเลยว่ะ เอาเอาเอา เอาก่อนเลยครับผม เน่เน่เมตรเมตรเมตร เรียบร้อยไป Titan Slayer ครับ อือหือ แอบก่อนครับ ไม่ไหวจิมจิมอ่ะ โอ้ยตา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 ยเยอะขนาดนี้ ไปกันลุย เอานี้ก่อนเลยนะแหม เอาใหญ่เอาใหญ่ดู โอ้โห หมอครับหมอครับหมอครับเร็วเลยเอากรดไปกินครับเสร็จไปครับผมหิวก่อน อะไรวะเนี่ยงงหมดแล้วเนี่ยงงหมดแล้วเนี่ย สองหนึ่งจัดไปครับผม มามา ว้าวว้าวว้าว ล่วงไหมล่วงไหมดูดิดูมันเข้าไททันดีดูมันกัดก่อนดี โอ้ ดีของดีครับของดีครับผม ไม่ค่อยใครมีใครใช้นะเอาจริงนะมันมันก็โอเคนะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ เซราฟครับเนี่ยบินอยู่ก็กัดก่อนทะลุ force field ไปเดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรยิงอะไรยิงอะไรยิงมองไม่เห็น โอ้ยนี่เหรอ โอโรจิเหรอ โอ้ยโอ้ยเสร็จแน่นอนเสร็จแน่นอนเสร็จแน่นอน ฮิวก่อนครับ โอเคเฮ้ยเสายังได้ว่ะ ตัวเรียบร้อยตัวจะหมดไง เฮ้ยครับผมเราไปจัดการนี่ก่อนแล้วกัน เน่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 ดูหูลงเลยนะลงนะเนี่ยหลบไปเลือดมันก็ยังกัดก่อนอยู่เปล่าวะ โอเคครับผม ดูดิแค่เฉียวเฉียวอ่ะแค่เฉียวเฉียวอ่ะ โอ้โหเฮ้ย slow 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 ครับ โอ้ยเร็ว อือหือ สโลนานจริงๆเลย เดี๋ยวก่อนต้อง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 แอบก่อนไง เออนะหมด skill ยังไอ้บลิดเนี่ย เน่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 โดนไปครับผม เฮ้ยปืนกดใช้ได้เลย อ่านี้เราลองไม่ใช้ skill ดูนะ ให้มันเป็นปืนกดเพียวๆไม่ดีนะดูดิ Rampage ครับ เฮ้ยแต่ว่าไททันต้องเอาเปล่าวะ ไททันมันจะไม่ใช่นี่หว่าเรานึกว่าไททัน โอ้ Angler เหรอโอเคเฮ้ยเสาก่อนเสาก่อนลืมลืม <laughs> ยิงเพลินเลย โอ้ย โอเคครับ เนี่ยดูเลือดล้านกว่าเลือดล้านกว่า <laughs> นี่คือหายไปเกือบครึ่งหลอดเลยแต่ว่ายังเหลืออยู่ล้านกว่าครับ อือหือ ไปครับผม เน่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 กัดก่อนไปกัดก่อนกัดก่อนกัดก่อน อ๋อเรียบร้อยครับผม โอ้ย เหลือตัวเดียวครับเราต้องมาเอาเสาตรงนี้ก่อน อ่ามามาดีดไปครับ เฮ้ยฮอกครับฮอกฮอกฮอก เน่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 โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย โอ้ยสุดสุดทางสุดทางแล้วไปต่อไปต่อไปต่อ อือหือ โอ้ยเฮ้ยสี่เสาอ่ะแต่เขาเหลือตัวเดียวเพื่อไม่เอาเสาก่อนนะเฮ้ยเหลือสองตัว ไม่ได้แล้วครับ ต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อน ไอ้นี่ก็จะมาเอาเสาด้วยครับผมสองต่อสองครับ โอ้โหเนี่ยเลือดเลือดเราล้านสามอ่ะ ว้าวว้าวดูดูดู กัดก่อนนะจ๊ะกัดก่อนนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราไปเคลียร์เสานู้นครับ ไปครับผม เน่เน่ตัววิ่งเสาตัววิ่งเสาวิ่งจริงๆอ่ะ อุ้ยไม่ทันว่ะว่าจะไประเบิดตัวไปที่เสาครับ เฮ้ยสี่เสาไม่ทันนะไอ้น้อง ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้โห เยสชนะไปโอ้โหเฮ้ยปืนกรดมันแรงมากครับผม แรงแบบแรงจริงๆอ่ะไอ้พวกตานทานต่างๆเฮ้ยแพ้ด้วยกันก็เข้าดี ว้าวสุดยอดครับผม แล้วแพ้มันเลือดเยอะจริงๆจากยานแม่ด้วยแหละ อุ้ยสี่การช่วยเหลือสิบสี่คิวครับผม ว้าวสิบเสาอ่ะดูดิฮู้ย กลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ย ไปไปมามาเฮ้ยผมว่ามันมันเล่นดีนะเล่นดีกว่าฉมวกตอนนี้อีก <laughs> แล้วมันก็ไม่ทะลุโล่ไง ผมว่าไอ้โดนฮิรุโกะครับผมมันสร้างสถานะเวลาเรามีสถานะไอ้ กัดกร่อนใช่ไหมซ้อนกันเยอะๆครับผมมันก็ยิ่งยิงแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วปืนกรดครับผมมันก็สร้างสถานะการกัดกร่อนโอโชโคจิก็สร้างสถานะการกัดกร่อนเพราะฉะนั้นครับผมอะไรต่างๆรวมๆกันมายิ่งแรงยิ่งแรงยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆโอ้โหเฮ้ย work ว่ะ <laughs> ไปไปมาๆเถอะตอนแรกไม่คิดเลยนะว่ามันจะแบบเฮ้ยจะแรงอะไรขนาดนี้ครับผมว้าวว้าวผมว่ามัน work มากๆเลย แต่ว่า มันก็เวลาเจอโล่เหลืองโล่อะไรต่างๆผมผมว่ามัน มันติดนิดนึงเพราะว่าตัว damage ของมันเองจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่แรงเท่าไหร่ครับผมมันจะแรงค่ากัดกร่อนอ่ะแต่ถ้าเกิดศัตรูโล่หมดแล้วเฮ้ยเข้าเนื้อเยอะมากๆอ่ะ ไอ้พวกต้านทานต่างๆครับผมแม้ว่าจะหลบไปแล้ว ไอ้ไททันต่างๆครับผมมีความต้านทานใช่ไหมปืนกรดนะครับผมค่ากัดกร่อนเนี่ยมันไม่สนความค่าความต้านทานไง มันก็เลยเข้าเนื้อเยอะมากๆเลยครับผมสำหรับการยิงไททันครับ โอ้ยสุดยอดชอบนะชอบนะยิงง่ายกว่าไฟเยอะเลย โอเคกันเพื่อนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันนะผมว่าเจ้าปืนกรดเนี่ยเพื่อนยังใช้อยู่หรือเปล่าแล้วใช้ปืนกรดกับหุ่นอะไรครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและโอโชโคจิปืนกรดขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล